สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็แหมเราแรกว่าจะรีวิวชาวิอลอนโซอินิสตาในแพ็กอีพิกนะครับแล้วก็มาโก้รอยส์แล้วก็มีโทมัสมุลเลอร์ คืออยู่ในคิวอยู่ในหัวผมเยอะมากนะครับนะักเตะที่อยากจะรีวิวนะครับผมแต่ว่าพอวันจันทร์ปุ๊บมันก็มีแพ็กใหม่มาอีกมันก็ต้องกลับมารีวิวแพ็กใหม่ก่อนนะครับส่วนตัวที่ผมบอกเมื่อกี้เดี๋ยวทยอยลงตามให้แล้วกันนะครับผมเออเดี๋ยววันนี้มาดูอังกฤษก่อนนะครับแพ็กอังกฤษเนี่ยจัดมาแล้วนะครับผมมีใครบ้างไปดูย้อนหลังนิดนึงมีแค่นี้ครับไม่แถมอะไรเลยไม่แถมตัวอัพไม่แถมไอเทมอัพไม่แถมชุดแข่งอะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมเออไปหากันเองนะจัดก่อนเลยมาเดีย๋ยวรีวิวเลยแล้วกันเนาะ รับทีละตัวไปลาฮิมเซอร์ลิงจอดแดน,นพิกฟอร์ดแฮร์รี่เคนจอห์นสโตนดิแคลไลส์อลลี่แมกควายอ่ะเขาเป็นฟิลิป เทรนเนเซเดอร์อันโนฟิวโฟเดนเมสันเมาวชุดเบลลิงแฮมโอ้โหน่าเล่นวงอังกฤษอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่านักเตะที่อยู่ในแพ็กของอังกฤษแพ็กนี้เนี่ยมันจะไปเข้ากับแผนไหนได้บ้างนะครับผมคือก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะคิดอยู่พักหนึ่งนะครับถ้าเราเข้าไปดูในทีมชาติอังกฤษนะครับของเกเส์เซาเกตที่อยู่ในไทล์แมทนะครับผมเขาจะใช้แผน5 2 3นะครับแต่นักเตะชุดไม่เหมือนกันนะครับเอ,อ่อโดยเฉพาะกองหลังนะครับผมคือไม่มีไคล์วอเกอร์นะครับ แพ็กอังกฤษเราไม่มีไคยวอเกอร์เราก็ไม่มีแบ็กซ้ายที่สําคัญคือไม่มีแบ็กซ้ายนะครับลุคชอไม่มีแบ็กซ้ายไม่มีอะ่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมเราอาจจะต้องเอาดีแครไลท์นะครับผมขยับมาเล่นเป็น Center. เซนเตอร์ดีแครไลท์เ็นเดสทอยเยอร์นะเล่นเซนเตอร์ได้นะครับก็เอาดีแครไลท์ขยับลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับก็ใช้เป็นเซนเตอร์3คนแล้วฝั่งเทนเอเล็กซ์เดอร์อาร์โนนะครับกับชุดเบลลิงแฮมขยับไปเล่นเป็นวิงแบ็กกึ่งวิงแบ็กก็คือ L M M F RM F R นะครับซึ่งทั้ง2คนนี้เล่นได้นะครับผมแต่ไมม่่เเอออืกี้ยังไไม่่ดดู้เลยวา เวอร์ชันตัวไฮไลท์นะเวอร์ชันในแพ็กเกิจเนี่ยอาร์โนเล่นเล่น R M F ได้หรือเปล่านะครับไปดูแป๊บนึงอาร์โนเล่นเล่น R M F ไม่ได้นะครับคือเล่นได้นิดนึงแต่ค่าพลังโอวออมันจะลดลงนะครับแต่ไม่เป็นไรผมว่าไม่เป็นไรหรอกผมว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าสไตล์ของเขาเป็นคอสเปเชียลิสต์แล้วนะครับผมก็มาแสดงผลที่ R M F อยู่แล้วนะฮะค่าโอค่าโอวออมไส้นอกมันอาจจะลดลงนะครับแต่ข้างในมันมันก็ใช้ได้อยู่แหละนะมันจะมีล่างที่เป็นอาร์โนแพ็กอะถ้าจำไม่ผิดนะหรือหรือตัวไฮไลท์หรือเพย์เออร ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะสามารถยืน IMF ได้นะครับผมแต่แบบนี้ก็คงได้แหละนะผมว่าได้แหละไปไปลองจัดทีมกันครับผมสร้างเกมแพลนลิสต์ใหม่เลยนะครับเป็นอังกฤษลองดูแผนในเกมนิดนึงครับลองดูแผนที่ในเกมจัดให้ก่อนนะครับ3นะต้องเป็นหลัง3นะครับ3 2แบบนี้ไม่ได้ะอาจจะต้องเป็นแผนนี้ครับทุกคน3 43นะครับเออเดี๋ยวลองทีมนิดนึงฮะเป็นแผนที่มีในเกมให้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากได้แบบแปลกๆหน่อยหรือว่าจะจัดตามสไตล์ของตัวเองนะครับก็ไปหาแผนอื่นที่ตาม แต่ละโค้ชตามแต่ละทีมชาติหรือสโมสรน,นะครับผมแต่ว่าผมจะลอง3 4มสี่สานี้นะครับผมว่ามันน่าจะลงตัวนะฮะที่สุดแล้วนะครับผมเดีย๋ยวจัดลงตำแหน่งก่อนพิกฟอร์ดจอห์นสตนตโตนสโตนบิลอัพบิลอัพ ap, ขอเป็นยืนตรงกลางนะครับบิลอัพยืนตรงกลางดีกว่าส่วนดิแครไลส์นะครับผมยืนตรงนี้ดีกว่าเป็นเดสต์ทอยเออร์นะฮะยืนเซนเตอร์ได้นะยืนเซนเตอร์ได้นะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกเอ่อเฮ้ยเอาแม็กไกยืนตรงกลางดีกว่าเพราะว่าแม็กไกค่อนข้างช้านะครับผมไปวิ่งขับว่าตรงเซนเตอร์ข้างๆเนี่ย จะวิ่งขับปีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาเอาตัวช้าวิ่งยืนตรงกลางแต่แต่เล่นลูกหนักดีนะครับเล่นลูกการาดดีนะไม่กวายเอายืนตรงกลางดีกว่าสวนอารนนะครับผมตัวนี้ก็ต้องยืนนี่ฮะ R F F นะครับค่าพลังมันอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับที่แสดงผลที่เป็น over all ข้างนอกนะครับผมแต่ว่ามันประสิทธิภาพมันโอเคเลยนะเพราะเปฟชาร์ติสเขาทำงานด้วยส่วนคาวินฟิลิปนะครับก็เป็นตัวตัดเกมตรงนี้ D m F เรามี2คนนะครับแล้วก็นูจูดนูจูดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมยืนตรงนี้ได้นี่ L F F ยืนได้นะครับ มาตั้งเป็น c ี f ได้ด้วยนะครับตรงนี้จะเอาซี f ยืนขนาดแผงหมดเลยก็ได้นะแต่ว่ามีสันเมาส์นะครับผมก็จะตั้งเป็น AMF ไม่ได้นะครับแผ่นนี้แต่เขาได้ทั้ง2อ,อย่างนะครับทั้ง AMF CMF นะครับคูเพเยอร์มันก็แสดงผลเหมือนกันนะ CMF นะ โอเคผมว่าแบบนี้แหละเหมาะนะครับแต่ว่าการต่อบอลไปหากองหน้าอาจจะระยะทางไกลนิดนึงถ้าเกิดใครไม่ค่อยถนัดต่อบอลไกลนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปหาแผนที่มันยืนสูงกว่านี้ผมว่ามันอาจจะกองหลังตรงกลางมันอาจจะรั่วนิดนึงนะครับผมก็ไมค่ค่อยเล่นเหมือนกันนะแผนหลัง3าเดี๋ยวต้องลองหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับจริงจจูดเนี่ยบิลลิงแฮมเนี่ยก็ตั้งเป็นเอ็เอฟเขาก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสไตล์ของเขาจะเป็นบ็อกซ์ทูบ็อกซ์บ็อกซ์ทูบ็อกซ์เนี่ยก็แสดงผลที่เอะมเอฟเอ็มเอฟด้ดมดนะจะ บ็อกซ์บ็อกซ์แสดงผลหมดเลยนะครับผมผมว่าของเขาเหมาะน่าจะเหมาะกับซีมเอฟมากกว่านะไม่ต้องออกลิ้นเส้นมากเนาะประมาณนี้นะครับโอเคอ้าวยังตัวลุกยังนะครับนาเป้าแน่นอนนะครับเฮลิเคนโฟเดนเล่นซ้ายได้นะครับไปส่วนลาฮิมเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาได้นะครับเพราะฉะนั้นลาฮิมไปอยู่ขวาไปป้าบนี่นะฮะลาฮิมตัดเข้ามายิงลาฮิมเป็นเท้าขวานะครับจริงๆเท้าซ้ายดีกว่าอันนี้เท้าซ้ายนะฮะคือปีกซ้ายถนัดเท้าซ้ายปีกขวาถนัดเท้าขวาถ้ายืนแบบนี้นะครับโฟเร กับฮร์รี่เคนเน้นเน้นเปิดมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเน้นตัดเข้ามายิงเนี่ยก็ใช้ปีกตัดเข้ามายิงก็ต้องสลับกันแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าโฟเดนมันจะปีกขวามันจะแสดงผลไม่เต็มที่นะครับผมค่าพลังไม่เต็มที่นะฮะก็เป็นสีจางจางแบบนี้คล้ายๆกับทเทนเอสเตอร์อโนเมื่อกี้เนี่ยนะครับเออผมลองแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับลองแบบนี้ไปก่อนแล้วกันครับอ่ะ,อะเดี๋ยวทําเวฟตันนิดนึงครับเดี๋ยวอัพให้ดูเลยแนวทางการเล่นจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็แนวทางการอัพเลเวลจะเป็นยังไงรวมถึงเอาไปใช้แล ตอนรีวิวผมต้องรีวิวเต็มทีมแบบนี้นะครับผมเพื่อจะได้ดูภาพรวมแล้วก็ตัวไหนอัพแบบไหนแต่ว่าส่วนใหญ่ที่พอเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าเขาเอาไปผสมผสานกันส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าบางคนมันไม่ถนัดแผนนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าแผนนี้ถนัดหรือเปล่าแล้วก็นักเตะตัวไหนชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าอยางงั้นนะครับผมน้อยคนมากที่จะซื้อยกแพ็คไปแล้วก็เล่นยกแพ็คแบบนี้นะครับผมก็ดูไปแนวาทางแล้วกันนะครับผมอัพก่อนฟิกฟอร์ดครับไปแล้วจอห์นสโตนแฮร์รี่แม็กควาย <c oughs> เดี๋ยวไอเทมอัพจะหมดแล้วเนี่ยไลท์โอ้ยไลท์ใช้เยอะว่ะไปพอป่ะวันนียมีสันเมาส์ชอบเมาส์ตรงโฮเพเยอะนี่แหละไปคาวินฟิลิปหนูจูดโอ้โหอายุเด่นน้อย่อยใช้เยอะเทนอเล็กซานเดอร์อโนโฟเดนปาร์ตี้บอยหนูลิงหลายฮิมเซอร์ลิงใช้เยอะจริงๆใช้งบประมาณเยอะจริงๆอัปเดตครั้งนี้แต่ละตัวเล่นก็จะครบหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมาบ่อยจัดเล่นไม่ทั่วถึงแต่ก็ต้องทำให้ทุกคนดู <c oughs> มาแอลดิเคนเรียบร้อยอะไปดูแนวทางการอัพครับทีนี้ก็เหมือนเ uh, ดิมนะครับผมค่าท loyalty, ีมเนี or, well ่ยมันจะ90ทุกทุกตัวอยู po ่แล้วนะครับผมตามเวอร์ชั่นตอนนี้นะครับเป็นการไฮไลท์ซึ่งค่าทีม90ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมจะทําค่าทีมร้อยเหมือนเดิมนะครับโดยเราจะทําการเลือกมา3าตัวนะครับในการแบกภาระค่าทีมนะครับผมตัวแรกที่จะแบกก็คือประตูเลยครับจอแดนพิกฟอร์ดเลยจัดมาประตูแบกง่ายสุดใส่ G K 123นะครับ8 8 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 8สนะครับผม แล้วก็จะเหลือ4พอยต์นะครับ Airy Out Stent นะครับผมจริงๆถ้าไม่แบกเนี่ยใส่ไป4จะได้โอวออล92นะครับไม่รวมโบนัสนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ประตูแบกนะฮะ Pickford แบกนะครับผมโอวออลติ้งมันจะอยู่ที่91นะครับผมลดไปแต้มหนึ่งนะฮะแต่ผมไม่สนหรอกประตูนะเอาเป็นตัวแบกไปเลยนะครับผมจะให้ Pickford นะครับผมแบกไปด้วยนะครับ91ก็ไม่เป็นไรแต่แล้วแต่นะคุณไปเลือกเองก็ได้นะครับผมโอ้ GK Reflexes นะครับผมการเซฟระยะประชิดนะครับการบล็อกระยะประชิดเนี่ยค่าพลังเด่นของ Pickford เลยนะครับ92โอเคได้จ84 แล้วไปแล้วก็แบกค่าทีมนิดนึงฮะงคน เรียบร้อยก็จาก91เป็น94นะครับผมถึงคุณอัพเป็น92มันก็ได้94อยู่ดีนะฮะก็โอเวอร์ออฟได้94อยู่ดีนะครับสำหรับพิกฟอร์ดนะแบกแล้วไม่แบกก็ตามนะครับตัวต่อไปที่ผมจะให้แบกนะครับก็คือดีแครไลท์เลยนะครับพัดซิ่งนะครับผมใส่ไป8ดิปบิ้งใส่สครับอันนี้อัพตามสไตล์ DMF นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนแผนหรืออะไรไปใช้เนี่ยมันก็จะไป็นตำแหน่งหลักไปเป็นอ้างอิงจากตำแหน่งหลักไปนะครับเด็กสเตอร์เรตตี้ใส่สี่ ก็ที่เหลือเป็นดิเฟนดิงนะครับ12นะครับก็จะได้นี้084484 12นะครับถ้าในกรณีที่ไม่ได้แบกเลยนะครับผมไม่ได้แบกภาระค่าทีมเลยนะครับผมก็ตามนี้นะฮะจะได้ดูเกมรับนิดหนึ่งอุ้ยแน่นเหมือนกันเนี่ยเข้าพัฒนบอลดีนะครับผมอ่านี่แหละครับเล่นเซนเตอร์ได้นะครับเอาไปเล่น DMF ก็ดีนะเล่นเซนเตอร์ก็ได้นะครับแต่ค่อนข้างช้านะเร็วกว่าไมควายนิดนึงความอึดดีด้วยนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะแบกนะครับถ้าจะแบกนะครับก็ไปลดทีี่่่ Dexterity Overall Rating นนนะะครัับจาก4เเเหหลืือออ3ยยงูท96มมดิ ไม่รวมโบนัสนะครับเดี๋ยวจับลงทีมดูว่าจะเป็นยังไงจาก96นะครับผมก็เป็น98นะครับผมถ้าเราให้เขาแบกนะเออผมให้เขาแบกนี่แหละวิกเคอร์เตอร์ไปแบกแค่3ตัวในทีมนะครับผมเพราะว่าเด็กซิตี้มันก็ความสําคัญมันน้อยสําหรับตัวรับนะครับไม่ว่าจะเป็น c b หรือว่า DMF ก็ตามนะครับผมถึงแม้ว่าจะเอาดีเอ่อดีไคลไลซ์ไปยืนเป็น DMF เนี่ยพวกเกมรุกเพิกอะไรแบบนี้นะครับมันก็จําเป็นน้อยสําหรับพิธีตัวรับอ่ะประมาณนี้นะครับผมแบกตัวที่2อนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะใหห้้เเคาแบบกก็ืืออ DMF มนนนััวฟตี ค่าพลังมันอาจจะไม่ได้แบบสูงเทียบเท่ากับ Be c a r e l e นะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถลด Dexivity ได้นะครับเกมรุกนะครับผมสปีดต้นแล้วก็บาลานซ์ d นะสอย่างนี้นะครับผมคุณคิดว่า3อย่างนี้มันจําเป็นน้อยสําหรับ DMF หรือเปล่านะครับผมคิดว่าใช่นะครับผมถ้าเทียบกับค่าพลังด้านอื่นๆนะฮะไส่ Passing ไป4ครับด r i บ b l ง n สี่ครับเดกซิลิตี้ถ้าไม่แบกใส่2นะอันนี้คืออัพแบบไม่แบกก่อนนะครับให้ดูก่อนนะเผื่อบางคนไม่ได้เอาตัวนี้แบกนะครับโลเวอร์บอดี้สเตน h แปดนะครับ a l ร Out s t r e n g t สี่ Defending สิบสองครับนี่ประมาณนี้ก็จะได้ ตอวเลขจริง9 3นะครับผมแต่ถ้าเกิดให้เขาแบกนะก็จะเหลือ9 2แบบไม่รวมโบนัสนะเออ9 3นะฮะดูข้างในนิดนึงเกมรับอุ้ยดุดัน9 6เลยว่ะเขาอินฟิลิปเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยตามิน่าก็ดีนะครับผมใช้ได้ทั้งเกมแน่นอนอ่ะผมจะลดเด็กซิลิตี้นะครับผมจาก9 2นะครับเออ9 3เหลือ9 2นะครับผมข้างในนะไม่รวมโบนัสแต่ถ้าเกิดคุณซีเรียสเรื่องตัวเลขสวยๆข้างนอกนะแบบโอ้ต้องต้องมากที่สุดนะครับผมก็ต้องไปเลือกตัวอื่นนะที่มันสาามมมมรรถแแแบบกไไดด้ลละะ่่นคัผผต เรื่องเอาการใช้งานเป็นหลักมากกว่านะครับจาก92ก็เป็น95อยู่ดีนะโอเวอร์ออไม่ลดนะครับสำหรับคาวิ่งฟิลิปนะครับก็บวก3พอยต์อยู่ดีนะครับผมอีก1พอยต์นะครับไปอัพควิกคอน์เตอร์ไปไปอัพสไตล์ที่คุณเล่นอนะ่ะเล่นสไตล์ไหนก็ไปอัพนั้นนะครับผมแบกตัวที่3เรียบร้อยค่าทีม100แล้วนะครับผมอ่าทีนี้ตัวที่เหลือนะครับเราก็จะฟรีสไตล์เลยเราจะอัพเต็มเต็มแม็กซ์เลยสำหรับสเต็นะครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่แฮร์รี่แม็กควายอ่ะปกติเช่น อาริเอลสเตนใส่ไป8นะครับปาบป้าปาแล้วก็ดีเฟนดิ้งที่เหลือนะครับผมเป็นจะไดโออาริ o A ทิ้งนี่92นะครับไม่รวมโบนัสนะลูกบบวง87นะครับได้ควายดีเฟนดิ้งก็ยังไม่ถึง90นะอันนี้ไม่รวมโบนัสนะแต่ความดุด,ดัน90าเลยนะครับนวงคอรักคอเอ้าเออไม่เกี่ยวไม่มีค่าพลังนั้นไม่มี <laughs> หยอกหยอกหยอกนะสปีด66เท่านั้นนะครับผมสปีดต้น55ค่อนข้างช้ามากนะครับผมอย่างที่บอกไปหูแข็งแกร่ง97นี่ถ้าเกิดว่ารวมโบนัสเป็นเป็นร้อยได้นะครับเนี่ยแม็กควายเออแล้วก็เซมิน่าความอึดนะครับผมไม่ต้องใช้งานมากหรอกครับผมก็75นี่ก็เพียงพอแล้วสำหรับเซนเตอร์นะครับผมโอเคไปบิลลอัพนะครับแม็กควายจากลงทีเป็น94นะครับจาก92บวกโบนัส2อพอยด์นะครับก็เป็น94ได้แค่2นะครับแม็กควายจอห์นสโตนอัพเหมือนกันเลยเเเเหหมมมมืือออนนนนนนแคคควรรร์์ลยยะะััับี40ปกกพต ผมก็โลว์เวิลด์สเตน4นะครับผมอารีเอลสเตน8นะครับแล้วก็ดิเฟนดิงสิบนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย48 12นะครับแต่ว่าโอ้โหสูงกว่านะครับผมก็โอออลิตติ้งเก้านะครับผมไม่รวมโบนัสนะลูกมงน้อยกว่าแม็กควายนะครับผมดีเฟนซีแท็กกิ้งเอ็กเวชชั่นนะครับผมดูเหมือนว่าทรงๆจะน้อยกว่าดีแคร์ไลทด้วยนะครับเรื่องเกมรับเนี่ยแต่ตัวสูงกว่าสปีด76นะเซนเตอร์เซนเตอร์ของอังกฤษค่อนข้างช้านะครับจอห์นสโตนนี่สปีดต้นก็น้อยด้วยนะครับต้้อออองงงงงรรรระวววัเเเืื่่กหนาาคม็ ของคู่ต่อสู้นะครับผมแต่เรื่องการอากาศเนี่ยลูกการอากาศเนี่ยสกัดดีแล้วก็ความแข็งแข็งแรงดีนะครับผมอ่ะได้96นะครับจาก94เป็น96นะฮะก็ได้โบนัส2แต้มเหมือนกันสำหรับจอห์นสโตนต่อไปดูเมสันเมาส์นิดนึงครับเมสันเมาส์เราจะได้โปรเกรสเซนต์พอยต์มาทั้งหมด38พอยต์นะครับผมใส่ชุดติ้งสีอันนี้อันนี้จะอัพตามสาย AMF นะครับก็เลยใส่ชุดติ้งด้วยนะครับผมพัชซิ่ง8นะครับดิฟฟิ้งแปดครับเด็กซิตี้5แล้วก็ที่เหลือนะครัับบ4 4885นะครผม โอเวอร์ออร์เดตติ้งได้94นะครับผมเกมลุก79ทรงตัวสมดุลนิดนึงนะฮะแต่สปีดไม่ได้เยอะนะครับ78นะครับไม่มีค่าพลังไหนที่ถึง90นะครับแต่ว่าภาพรวมดีนะฮะสำหรับเมสันเมาส์นะครับไปเรียบร้อยนะครับผมก็เป็น97นะครับจาก94เป็น97ได้3พอยต์นะครับสำหรับเมสันเมาส์หนูจูดครับจูดเบลลิงแฮมจริงๆเบลลิงแฮมนี่ก็สามารถแบกได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดผมไม่ได้เล่นฟูลอังกฤษนะครับผมก็จะเอาจูดเบลลิงแฮมไปเล่นเป็นตััััววหหหลลลกกกกกทีมมมมมออืื่่่นนนนไไไได้้้เเเงผ็ยใขาแแบ ครับผมจะมี over all rating ที่62นะครับผมก็ใส่ passing ไป12 d r i b b i n g 8นะครับ dexterity 4ี่ lower body sense แปครับแล้วก็ CFS เนี่ยจะให้อัพ defending ด้วยนะครับ defending 7นะครับ over all rating 96นะครับผม ball control ดีนะครับผมใช้บอลช่อนดีเรื่องเรื่องเลี้ยงบอลคลองบอลดีนะครับส่งขั้นส่งยาวก็ดีด้วยแล้วช่วยเกมรับได้ดีด้วยนะครับเนี่ย tackling 85เลยนะครับเป็น CFS ที่ช่วยเกมรับได้ดีนะครับ87แต่ speed ต้นอาจจะไม่ได้เร็วนะฮะไม่ได้ใส่ความเร็วนะครับยิงแรง84ความอึด90นะครับ ผมจับลงทีเป็น99เลยนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนี่แหละครับนี่เป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าผมจะไม่ให้เขาแบกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมไม่ได้เล่นฟุงกิจเนี่ยผมก็จะเอาเขาเนี่ยไปเล่นแบบทีมมัสเอ่อทีมทีมหลักของเราได้นะครับผมสวยเลยแล้วก็สไตล์เป็นบล็อกซูบล็อกด้วยนะครับยืนปีกได้ด้วยนะจริงอ่ะยืนปีกซ้ายแบบนี้ได้ด้วยนะยืนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ99ได้ด้วยนะครับสำหรับเบลลิงแฮมส่วนโฟเดนเนี่ยโฟเดนขยับมาเล่นเป็นตรงกลางก็ได้นะสลับสองตัวเนี่ยสลับได้้ดดีวย นะครับต่อไปครับเทนอเล็กซานเดอร์อโน่บอกว่าเออได้โปรเจคชนพอยต์มาทั้งหมด38พอยต์นะครับผมใส่พาร์ซิ่งไป4เลยดิปปิ้ง4ครับเด็กซ์เตอร์ตี้4 4 4นะครับโลเวร์บอดี้เซนต์8ครับอาริเอลสเตน4จริงๆลดอาริเอลสเตนให้อโน่แบกภาระก็ได้นะครับเพราะว่าแบกเนี่ยไม่จำเป็นมันใช้น้อยนะฮะโดยเฉพาะเอาไปยืนเป็นเป็นวิงแบ็กหรือว่า i m f แบบนี้เนี่ยใช้เรื่องของการจัมเนี่ยน้อยนะครับดิฟเฟนดิ้งนะครับที่เหลือใส่ไป7นะครับผมแต่นี้ผมใส่เต็มแม็กซ์ไปเลยนะครับ CCC 8C 7นะครับผมก็ได้โอเวอร์อรทิงที่95นะครับผมล็อกเซสพาส90ถือว่าค่าพลังลดลงแล้วเนี่ยอ่ะโอเคเตมิน่า94นะครับมาจะยืนถ้ายืนเป็น r m f แบบนี้เนี่ย95มันจะถูกดอปลงมาเป็น90นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับตำแหน่ง r m f ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดมากนะฮะสำหรับเวอร์ชันนี้ของอโนแต่มันมีบางเวอร์ชันที่สามารถยืน r m f ได้นะครับผมแต่ว่าเราเอาไปยืน r m f เพื่อจะให้ cost specialist เนี่ยแสดงผลด้วยนะครับไม่ต้องไปสนใจมากนะักในเรื่องของค่าพลังโอเวอร์ออข้างนอกนะที่มันลดลงนะครับ ันเป็นแค่การคำนวณประมวลผลมาให้เรานะครับว่าเออข้างนอกถ้ารวมแล้วยืนตำแหน่งนี้นะฮะเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับแต่ inside มันไม่ได้ลดลงนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนให้ดูนะอ่าถ้ายืนแบบ R M F นะครับผมก็จะเป็น98นะครับตัวนี้นะล่างนี้นะครับต่อไปครับมาดูฟิลโฟเดนครับโฟเดนจ้าอัพชูต t i n g ไป4นะครับผมพ a s ซิ่ง4เนอะ d i ป p i n g แนะครับ dexterity แปดนะครับโล w e r body stance เจ็นะครับ C C แปดแปนะฮะจะได้โอเออร์จิงที่95ไม่รวมโบนัสนะครับหูของบอลดีมากโฟเดนของบอลดีมากครับบอลคอนโซ ดิบวิ่งไซโพชชันนี่93 95 92แบบไม่รวมโบนัสด้วยนะครับเกมลุกก็ดีด้วยนะเนี่ยแต่ส่งบอลไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับผมแม่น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 แล้วสำหรับปีกนะครับแต่ถ้าเกิดไปยืนตรงกลางอาจจะไม่ได้แบบสายแบบเขาไม่ใช่สายจ่ายบอลแบบคิลเลอร์พาสเนาะจบสกอร์77นะครับยิงลูกโค้ง76นะแต่ถ้าเกิดเอาไปยืนเป็นปีกซ้ายแบบนี้มันจะเป็นล็อกเข้าเท้าขวาไม่ใช่เท้าหลักนะครับผมสปีด83บาลานซ์891ของบอลดีมากครับแต่เซมินาอาจจะมีหมดในช่วงท้ายนะคคครรััับบบบผผมมมแลล้้้ววก็็่อนนนขาางงงดย95 98ะจทีเป อย่างที่บอกนะครับโปเดนยืนตรงนี้ก็ได้ยืนขวาเหลือ90ยืนซีมเอฟก็ได้นะครับได้หลายตำแหน่งนะครับแต่ผมเอายืนปีกซ้ายแล้วก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองสลับกับลาฮิมด้วยนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะต่อไปครับลาฮิมสเตอร์ลิงลาฮิมจะมีปกิเชั่นพอยท์ทั้งหมด50พอยท์นะครับผมใส่ชูตติ้ง4พาสซิ่ง4นะครับดิปบิ้ง10เลยเด็กซิลิตี้แครับโลว์บอดี้สเตนต์แปดเหมือนกันนะครับซีซีสิบแปดแปดครับก็จะได้โอเวอร์ออรฟติ้ โอรเดนนะครับผมแต่เกมลุกผมจะดีกว่าหาจังหวะดีกว่าแล้วก็สปีดเร็วกว่านะครับจุดเด่นของสเตอร์ลิงคือความเร็วนะครับผมโอเคแล้วก็บาลานซ์ด้วยนะครับมาจับลงทีมนะครับผมเป็น97นะครับผมจาก94เป็น97ก็บวกโบนัส3แต้มนะครับต่อไปกับตันทีมครับแฮร์รี่เคนพี่ใหญ่กับตันทีมฮะมีโประกันพอยท์ทั้งหมด32พอยท์นะครับแน่นอน CF นะครับใส่ชุดติ้งไป4เออ6ครับใส่6ใส่6พาสซิ่งไม่ต้องใส่นะ CF นะครับดิปปิ้งใส่สครับเด็็็กกกซซิิตตีีี้้้4ออเเด8แลลลววท่หื Body s เซ s ส์นะครับแล้วก็ a e r i เ l s เ n s สอากาศยาน4นะครับ604844นะครับได้อว์ร t i n g ที่95ิไม่รวมโบนัสนะครับเกมลุกดีนะฮะจังหวะหาช่องดีนะครับแต่ว่าเรื่องของการพองบอลก็ไม่ได้เป็นจุดเด่นของแฮริเคนนะครับเป็นจุดอ่อนด้วยนะต้องรอจังหวะดีๆด้วยนะครับผมจบสกอร์91นะจบสกอร์กับจังหวะการหาพื้นที่การหาช่องดีสำหรับเฮลิเคนนะฮะลูกมงก็81นะครับลูกโค้งก็พอได้นะยิงแรงคิกิ้งพาวเวอร์แลยดลิบ จากเก้าก95เป็น98ครับแฮร์รี่เคนโอเคแต่ว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นดิฟไลนิงฟอร์เวิร์ดนะถ้าดิฟไลนิงฟอร์เวิร์ดเนี่ยมันก็เหมือนกับเบนเซม่าคือมันจะเป็นตัวฟอร์สไนน์นะครับผมมันเปลี่ยนสไตล์ตอนตอนภาคใหม่นี่แหละเหมือนเบนเซม่านะครับอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะฮะคือจะวิ่งถอยลงมานะครับคือแล้วตอนเนี้ยถอยถอย,ถอยลงมาแล้วให้ปีกเข้าทํามากกว่านะครับผมเออมันจะไม่ค่อยวิ่งนําทางขึ้นหน้านะครับแต่ว่าถ้าเรายืนปีกแบบนี้นะครับผมโฟรเดนซ้ายเนี่ยเท้าหลักของโฟเดนเป็นเท้าซ้ายด้้ววยนนะะะครััับมมออาจจตจตงงีีหท่ ดีเลย์นิดนึงแฮร์รี่เคนถอยล่นลงมานะครับแล้วก็รอให้ปีกได้บอลเพื่อตัดเข้าไปแล้วก็ถ้าจะให้แฮร์รี่เคนเข้าฮอตเนี่ยต้องรอจังหวะที่แฮร์รี่เคนวิ่งวิ่งย้อนกลับมาด้วยนะฮะมันจะหลายสเต็ปนิดนึงมันจะหลายจังหวะนิดนึงนะครับเดีย๋ยวไปดูรอดูในเกมว่ามันเวิร์คหรือเปล่านะครับถ้าไม่เวิร์คผมอาจจะต้องสลับแบบนี้นะเพื่อให้ปีกเข้าเป็นตัวยิงนะครับผมเดี๋ยวลองแบบนี้ก่อนนะครับอ่ะไปดูกันมาไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะแผนหลังสามแบบนี้นะครับไม่รู้จะเป็นยังไงเหมืออนนกันโ้ย เือแม็กควายแม็กควายอ่ะโอ้ยมันขึไลส์เอ้ยไปได้ไงโซนนี่คว้าหมับเลยฟิฟต์เนีย่ยเห็นแฮร์รี่เคนปะจะวิ่งย้อนมาก่อนนะครับอ้าวหลุดแล้วครับแบบนี้ใจกว้างดังคุนข่าวให้น้องแต่งแล้วยิงองศงเครื่องเอ้ยมาแล้ว โฟเดนน่ชอบเสียดิใจโฟเดนมากมันสง่างามดีปาร์ตี้บอยหนึ่งลูกมันก็มีวิ่งขึ้นหน้าบ้างนะแฮร์รี่เคนอโอโฟเดนไอ้หนูไอ้หนูยิงหุย,ยไปฝืนยิงเห็นไหมไปฝืนยิงเท้าซ้ายเถ้าไปยืนฝั่งนูน้นน่ะแก้ตัว ตัวปืนย,ย,ยิงเท้าซ้ายมันจะํะบากทีหนึง่งถ้าจะให้ปีกยิงนลยนะแบบนี้ก็อันตรายสิครับแต่มีแม็กควายะอยู่มีแม่กควายเยอะอยู่ความแขแก่งความดุดันนี่เต็มๆเลยนะแม่กควายไปแล้วโฟเ่นมาอีกแล้วต้องรอจังหวะให้ที่เคนด้วยนะครับขึ้นปีกแบบนี้ถ้าจะเปิดมงนะรอนิดนึงไป ทีมลูกนี้ถ้ารอจังหวะเขาเข้าตำแหน่งดีๆนะครับเข้าฮอตเนี่กินเลยแฮนดิเคนแต่ว่ามันจะต้องแบบวิ่งย้อนไปนิดนึงต้องรอจังหวะดีๆนะฮะก่อนเปิดนะครับถ้จาจะเข้าปีกให้ปีกเปิดนะะช่วยดึงกองหลังไปด้วยนะครับจังหวะเมื่อกี้เนี่ยนี่ไงโดดทีบเลยสวยอูต <liter> <ousse S 1> สู้กดออกไปแล้วครับ เฮล่เคนช่วยดึงนะครับอานขอยิงบ้างเด้ปั่นก้อยลูกนี้ซ้ำซ้ำซ้ำสักทีหนึ่งเฮล่เคนสังเกตน,นะแฮล่เคนจะช่วยดึงเซนเตอร์ออกไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นฟอลสไน์ไงแล้วก็ทางมันจะเปิดนะครับพวกปีกอะไรจะวิ่งเข้ามายิงได้ถ้าคุณจับจังหวะแบบสไตล์นักเตะได้นะครับมันก็จะเล่นเข้าใจเกมมากขึ้นนะ ไม่ได้หมายความว่าเล่นเก่งขึ้นแต่ว่าคุณจะเข้าใจจังหวะการเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับบางคนไม่เข้าใจและจะงุดหิดนะฮะหนูจุดหนูจุดเข้ามาที่โอ้ไม่เข้าวะเขาไม่เข้าอ่ะเขารู้เขารู้โอ้ยไปต่อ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 ไฮริเคนอยู่ไหมโอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้นี่ไงแล้วปันโอ้โหมันยิงไม่ได้ฟิลิป ดีดอ่าโอ้แต่บนทัดแล้วปั่นโลกนะชอบจังเลยเมาส์เนี่ยเมาสาเมาส์เมาสสวยสดงดงามหยุดย้อยดูดเมาส งานงานไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ,ครบเคนเอาอย่างได้อยู่ไปโฟเดนโอ้ยไปได้แล้วครับไปจ่ายตัดหลังแบบนี้แล้วก็เมายเมายิงช้าไปหน่อยผมว่าเล่นไปเล่นมาเหมือนแผนนี้จะเข้ากับอังกฤษดีนะครับมีปีกถึง4คนเลยแล้วมีแฮร์รี่เคนคอยดึงกองหลังด้วยเออเหมือนเหมือนไม่ปีก4ี่คนนะ่ะเอ f เอฟอาไง เนี่ยเนี่ยเห็นไหมช่วยกันดีเหลือเกินไปอีกแล้วครับเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมมันระยะมันยาวไปหน่อยนี่แม้กควยเหรอเอาดิแม้กควยเหรอขึ้นมารอแม้กควยเหรอแม้กควยเหรอแม้กควเยวเหรอแม้กควยเหรอใช่ไหมแม้กควยเยอะเดียวเดียวเดียวรอแม้กควยเยอะโอ้โหอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงแม้กควยอย่าเพิ่งลงแม้กควยอย่าเพิ่งลงเฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วเว้ย เฮ้ยอ้แม็กควายเออร์แม็กควายเออร์โชวดด์ด์ช็อตโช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 ดด์ว์ช็อตเลยดีมากทำหน้าที่แทนแม็กควายเออร์ได้ดีอ้าวอันนี้ด่านที่สามนะครับเล่นเล่นเล่นไอ้ทีมชาติด่านที่สามนะครับผมที่ต้องยิงสามลูกอ่ะคู่ต่อสู้เขาออกเฉยเลยอ่ะ ผมไม่ต้องเปลืองแรงเลยฮะได้บารมีของแฮร์รี่แม็กควายเออร์หยอกเดียวจบเลยครบภารกิจได้50ทองแบบไม่ต้องลงแรงเลยนะครับผมแต่ก็เล่นไป2แมตช์แล้วเมื่อกี้ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับแพ็กทีมชาติอังกฤษนะฮะโดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนสิงโตคำรามนะครับผมก็จัดมาแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นแผนแบบนี้นะฮะก็ต้องลองหน่อยผมว่ามันก็ มันก็เป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเปียบเสมือเรามีปีกสองข้าง4คนเลยนะเออเรื่องโฟเดนเท้าซ้ายเท้าขวาอาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะคุณเ็าขยับก็ได้นะครับถ้าจะเอาปีกตัดเข้ามายิงอะ่ะแต่ผมเล่นมาแล้วเหมือนจะยังไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้เท่าไหร่นะครับผมเส่ได้โฟเดนไม่มีไซ t s i d e color วะไม่มีเนาะไม่มีถ้ามี outside c o l ร์นี่แจ่มเลยนะครับส่วนตอร์ลิงก็ได้เร็วสวตอร์ลิงนีงไ่ได้เร็วนะครับโฟเดนนี่ได้คล่องได,ได้ได้เลี้ยงบอลคล่องนะครับ ไม่มี outside color เหมือนกันทั้ง2คนเลยนะครับถ้าจะเอาตัดเข้ามายิงนะฮะก็สลับปีกแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็สลับไปมาได้อย่าไปซีเรียสเรื่อง over all อะไรมากนะครับแล้วหรือเอาเบลลิงแฮมนะครับมาเล่นเป็นปีกแทนก็ได้นะครับหรือคุณจะไปใช้แผนอื่นก็ได้นะคุณจะ พิคแพงประยุกต์นะครับโดยไปใช้แผนหลังสี่ที่ถนัดก็ได้นะครับผมแล้วก็เอาตัวอื่นมาใส่เสริมก็ได้นะครับไม่จําเป็นต้องเป็นนักเตะชุดเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามีคลายว็อกเกอร์มีอะไรพวกนี้นะมีเรดฟอร์ดอะไรเงี้ยแล้วแต่ตัวชอบเลยนะครับเอาโฟรเดนไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นครีเอทีฟเฮมเมเกอร์อยู่แล้วนะครับเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวลุกตัวหรือหน้าต่ําก็ได้นะครับได้หมดนะครับมันพิคแพงได้หลายอย่างนะครับแต่ผมเวลารีวิวผมต้องลองแบบจัดลงทีมแบบนี้ให้้คคคครรรบบบทุกกตััััววนนนนนนะะะะผผมมส่่ไไ์ฮถาาปปยืเ็ DMF พลง 98เหมือนกันนะครับเนี่ยได้เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าคุณใช้ชเซนเซอร์2คนนะก็เอาไลซ์ไปเล่นเป็นมิิีลตัวรับนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับคาวินฟิลิปอ่ะผมลืมตั้งเป็น DMF c เคาวินฟิลิปนะครับผมก็ไลซ์จะดีดีกว่ามีปภาษีดีกว่านะครับเกมรับดีกว่านะครับ ส่วนแมคไกวเออร์นะครับผมก็ถึงแม้ว่าจะช้านะฮะแต่ว่าเก็บเรื่องลูกอกากาศแล้วก็เรื่องลูกหนักได้ดีเหมือนกันนะครับเอาไว้ยืนใกล้ๆประตูแบบนี้เพราะว่าความเร็วกันไม่ค่อยมีนะทาไปเล่นแบบข้างๆนิดนึงอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะวิ่งแข่งอะไรเงี้ยนะเห็นจอสโตรมิ่งแข่งไหมเมื่อกี้เนี่ยต้อาลำบากนิดนึงนะครับเซนเตอร์ของอังกฤษค่อนข้างที่จะค่อนข้างช้านะครับเกือบทุกตัวเลยนะครับโอเคนะครับเล่นสนุกดีนะ นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะให้รีวิวแพ็คทีมชาติเยอรมนีนะฮะผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะถ้าเกิดใครซื้อแล้วยังไม่ได้อัพนะครับก็พักมาในเพจหน่อยนะครับหรือว่าใครมีแผนจะซื้อนะครับผมก็ผมอาจจะขออนุญาตยืมรีวิวแล้วก็อัพให้ด้วยเลยในตัวนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามผมด้วยนะครับช่วงนี้เสียตังค์เยอะมากนะครับซื้อเยอะมากแล้วฮะไอเทมอัพเนี่ยแทบจะไม Yep. I've changed for the better this time.